สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PSD Gaming นะ อันนี้อยู่ในเกม Arknights เหมือนเคยนะครับ เดี๋ยวจะพาเคลียร์ เอ่อตัว มันเป็น Challenge นะนะ เนี่ย Antique Diary นะครับ เป็นเอ่อ Diary สี่ นะครับ Diary หมายเลขสี่ นะ เอาง่ายๆเลย คอนเซปต์เข้าใจง่ายๆ คือเคลียร์ด่าน TW-8 นะครับ ด้วยตัวละครแค่หกตัว นะครับ แค่นั้นเลย นะ ซึ่งด่านที่ TW-8 แม่งเลยลิ้นพันกัน มีอะไรบ้าง นะครับ ก็มี กิกี้นะฮะ <laughs> อันนี้กิกี้อย่าไปยุ่งกับมันนะ ไม่มีอะไร มีตัวนี้ที่ทำ damage ป้อม ทำ damage ใส่ป้อมเราได้ นะครับ ก็ ต้องเอา snipe มาเคลียร์นิดนึง นะแล้วก็จะมีพวกนี้จริงๆไม่มีอะไรอะ่ะ แก๊งนี้ ช่างมันอย่าไปยุ่งกับมัน นะครับ เราเคลียร์ได้อยู่ละ โคลอซัส อืม ถ้าจังหวะยึดป้อมคุมป้อมดีๆ โคลอซัส เดินไม่เข้า ไม่ใช่ปัญหา เอางี้แล้วกัน โคลอซัสจะไม่ใช่ปัญหาถ้าเรายึดป้อมได้ดี นะครับ ตัวปัญหาจริงๆคือมัดร็อกตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ปัญหาของจริง เหมือนดังเช่นด่าน อื่นๆนะที่ตัวนี้โผล่มา คือมันมี มันมีโล่ นะครับ มันมี barrier ที่ กัน damage เวท ซึ่งป้อมเราก็เป็น damage เวท นะครับ แล้วก็ เอ่อ barrier มัน refresh ได้อ่ะ แล้วก็มันมี skill ที่ เอ่อทุบพื้นทีเดียวมัน control ฐานเราได้เลยหนึ่งฐาน นะครับ ก็ต้องระมัดระวัง เดี๋ยว จะทำให้ดูว่าทำยังไงถึงจะรอดนะ สำหรับด่านนี้เดี๋ยวขอ auto ไปเลยแล้วกันนะครับ เอ่อ อ่ะ practice เอาก็ได้ ตัวละครเอาไปได้แค่หกตัวนะครับ เอาไปเป็น คือจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นซาเลียนะ บอกไว้ก่อน คือเป็น อะไรก็ได้ เดี๋ยว อ่ะ เราลอง เดี๋ยวเราลองแบบตัว common common ให้เลย นะ เป็นกัมมี่ นะครับ แต่แต่ key หนึ่งตัวที่ต้องมีเลยคือเอจา นะครับ เอจาสำคัญมาก เอจา skill สาม อันเนี้ยต้องมี แผนเนี้ยต้องมีเอจา skill สาม ยืมเพื่อนก็ได้ เอาจากใครมาก็ได้ ขอเอจา skill สาม นะครับ อ่ะสองตัวละ ทีนี้ต่อมา เป็น sniper สองตัว เราจะพยายามเอาตัวที่ ดาวต่ำๆมาแล้วกันจะได้ จะได้เห็นว่าเออมัน มันไม่ได้ยาก มาก หา snipe ไม่เจอเดี๋ยว <laughs> ให้ตายเถอะ อ่ะ snipe สองตัวเอาเป็นเจสสิก้าไป กับ เออ คือจริง อ่ะครูซก็ได้อ่ะ สี่ตัวละ แล้วก็เอา Fast Redeploy ไปหนึ่งตัว นะครับเอาพื้นฐานเลยทุกคนมี Gravel แล้วก็อีกตัวเป็น Vanguard Vanguard สายเด้ง ดี พี นะ เราขอเอาเป็น Myrtle ไปแล้วกัน
ふむ、準備完了。
นะครับ ทีมเราใช้แค่หกตัว นะครับตามตาม challenge มันนะ <laughs> ไม่งั้นมันเคลียร์ไม่ได้ก็ต้องใช้หกตัว ประมาณนี้เนาะสำคัญจริงๆคือเอจาเนี่ยแหละต้องมี นะครับ แทบจะ แทบจะเอาตัวอื่นมาแทนไม่ได้เลยอ่ะ เอ่อไม่แน่ใจว่าเคียวเบ เคียวเบ skill สอง จะไหวไหม นะครับเพราะเคียวเบจริงๆเป็นตัวหนึ่งที่ ฟาด ฟาดตัวเกาะเวทได้ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่เอจาน่าจะ work กว่านะถ้าถามเรา อ่ะไม่เป็นไรเอาตามนี้ก่อน นะครับ ไป สำหรับด่านนี้เริ่มต้นเลยลง
みんな
Vanguard
うん、リラックスしてていいからね。
ลง Vanguard ลง Fast Redeploy นะฮะเพื่อเอาสองป้อมนี้ก่อน
集え、我が同胞たちよ。
นะครับแล้วก็
まあ、本気でいくよ。
skill มาก็กดครับ แล้วก็ลง sniper นะครับเพื่อ ยิง
戦
เนี่ย
っている時は手加減はしませんよ。
ลง snipe สองตัวนะฮะหันหน้าลง ลักษณะนี้ โอเคจากนั้น ลง Defender นะครับ ตรงนี้
位置についたよ。狙って
เพื่อช่วยยึดป้อมนะ
わあ、リンゴちゃん、
skill มาก็กดไปฮะแล้วก็ลงเอจาเฟียลาห
今日もよろしくね。頑張りま、みんな、お腹すいた？
ันทางนี้นะครับ เนี่ยสาเหตุ
き中。
สาเหตุที่ต้องเอาสไนมาวาง สองช่องนี้นะหันลงเพราะว่าไอตัวเวทที่มันตีไกลเนี่ยตัวยึดป้อมตีไกลเนี่ยมันจะ คอย ดึงป้อมเราคืนนะครับก็ต้องเอาใครสักคนนึงเนี่ยแหละมาช่วย นะเอาสไนจะดีที่สุดเอามายิงมันให้ตายก่อนที่เราจะโดนยึดป้อม นะครับ ลักษณะนี้
手加減はしませんよ。
โอเคตรงนี้ได้ป้อมแล้ว
わあ、寝ちゃうところだった。
ถอดตัวนี้ก่อน
指示はあるかしら。
ถอดฝั่งนี้ออกก่อนนะฮะอันนี้ปล่อยไว้ปล่อยไว้นิดนึงเดี๋ยวเด้ง ดีพีก่อน
ここにいたのね。わあ、寝ちゃうところだった。
อันนี้ถอดเลยได้ไหม อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับเอา skill อีกสักรอบหนึ่ง
狙って
อ่ะ โอเค skill มากด
うん、本気でいくよ。
ลงกาเวล นิดนึงนะช่วยดึงป้อมนี้ก่อน
ここにしようと。先輩、ご命令を狙って。
skill เอจายังไม่ต้องกดนะฮะปล่อยไว้งี้แหละ นะครับเดี๋ยวพอได้ป้อมนี้ปุ๊บเราจะถอดกาเวลออกอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ถอดได้เลยนะฮะอย่าไม่ไม่ต้องยื้อน้องไว้โอเคได้ละ
指示はあるかしら。
ถอดออก
私は一歩も引きません。
อันเนี้ยเซตเซตทีมคร่าวๆคือลงลักษณะนี้นะครับก็จะมีห้าตัวยืน นิ่งๆอย่างนี้แหละ นะครับ
狙って。
skill เอจาเก็บไว้เลยไม่ต้องใช้รอจนกว่าตัวมัดร็อกจะมานะครับ เอจามีหน้าที่เดียวคือเคลียร์มัดล็อกให้ได้ นะ ส่วนตรงเนี้ยมันก็จะมีคือปกติ ไอ้ศัตรูมันจะมากองกันแถวๆนี้แหละนะครับเอาเอจาหัน
手加減はしませんよ。
หันทางซ้ายไว้เพื่อ ช่วยเคลียร์นิดนึง นะครับกรณีที่แท้งเราไม่ไหวเนี่ยมันจะได้แบบเอออย่างน้อยมีมีคนช่วยตีอ่ะ
みんな、お腹すいた？
จะได้ไม่เหนื่อยมาก นะครับเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยสไนเราก็ยืนยิงไปฮะไม่มีอะไร หน้าที่หลักของสไนคือไม่ได้ยิงอีพวกนี้นะอีพวกเนี้ยปล่อยเดินไปเถอะไม่มีปัญหา
ここだ
สไนเราคือยิงตัวเวทที่จะมายึดป้อม
よ。
นะครับอ่ะมาแล้ว นามัดร็อกมาแล้ว เดี๋ยวต้องโฟกัสกับมันนะฮะเราจะเห็นว่า ตอนเนี้ยตัว เอ่อ ตัวแวนการ์ดที่เราลงไปก่อนหน้าเนี่ย มันกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตอนนี้แหละ นะครับเพื่อไม่ให้มัดร็อกมันเดินมา ให้ไม่ให้มันเดินไปไกลมากนะครับ เอ่ออธิบายนิดนึง มัดร็อกเนี่ยมันจะมี ปัญหาคือเวลามันทุบพื้นเนี่ยมันยึดเข้าใจว่ามันยึดป้อมแน่ๆหนึ่งป้อม นะครับมันจะยึดไปเลยหนึ่งป้อม ดังนั้น เอ่อ ผมจะอธิบายยังไงดีคือสองป้อมเนี่ย ห้ามโดนยึดเอางี้ก่อนสองป้อมนี้คือห้าม ห้ามโดนยึดเด็ดขาด นะครับป้อมที่โดนยึดได้คือป้อมนี้ นะเราก็จะเอากาเวลเอา เมอร์เทิลหรือแวนการ์ดใดๆที่คุณมีอ่ะ เอามาบล็อกมันไว้นะครับเอามาขัดแข้งขัดขามันเพื่อให้ เวลามันทุบพื้นมันยึดป้อมนี้แทน นะครับนั่นคือเป้าหมาย อ่ะ โอเคไป อ่ะมันเดินละ
狙って。
พวกนี้ก็ปล่อยมันไปนะฮะไม่มีปัญหา อ่ะโฟกัสกับ โฟกัสกับตัวมัดร็อกดีๆนะฮะ โอเคให้มันเดินมาสักประมาณครึ่งช่องประมาณนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวให้มันให้มันยกก่อน อ่าอันนี้คือมันมันเคลือบเกาะเวทใหม่นะฮะ โอเคมันเดินมาเนี่ยแล้วก็ผลักมันอย่างเงี้ยฮะ ให้มันทุบไป ให้มันทุบไปสักสองดอกนี่ตามนี้ นะครับแล้วก็ปล่อยมัน แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกทีหนึ่ง
ドクター、ここってみんなお腹すいた？
นะ เท่านี้เลยเสร็จ กาเวลมันรีไม่ทันหรอกนะครับ เนี่ยมันจะทุบปึ้งหนึ่งทีเนี่ยเห็นไหมป้อมเราโดนยึดไปแล้ว นะครับมันจะเป็นป้อมนี้ คือถ้าเราปล่อยมันเดินมาแบบชิวๆเนี่ย มันจะกลายเป็นป้อมเนี่ยที่โดน นะครับ
先輩、
อ่ะทีนี้มันเข้าระยะแล้วกด
火事には気をつけてください。
เผาไปเลยฮะ
手加減はしませんよ。
ลงกาเวลมาช่วยนิดนึง
いい場所ね。
นะบล็อกบล็อกมันไว้หน่อย
指示はあるかしら。ここにいたのね。
เนี่ยครับประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวมันก็จะตายละเนี่ยมันตายตรงนี้แหละเรียบร้อย นะครับทีนี้
先輩、
เอจา เอ่อเอจาจริงๆถอดได้เลย
おいしいもの食べよう。
นะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมาก ถอดเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมถอดให้เลย แล้วก็เอากราเวลมาลงตรงนี้นะฮะ
いい場所ね。
เพื่อยึดป้อมนี้คืน
クムの特製料理だよ。
นะครับเราต้องการป้อมนี้นะฮะสำหรับโคลอสซัส การที่เรามีสองป้อมยืนตีโคลอสซัสเนี่ย คือเคลียร์ละ นะไม่ต้องกังวลเลยยังไงก็แล้วแต่สองป้อมเคลียร์โคลอสซัสได้แน่ๆนะครับก็ปล่อยมัน เคลียร์ไป
元気出して。
โอ้เจ็บว่ะ อ่ะสไนตายไม่เป็นไรนะฮะคือไม่ได้ใช้ละ ในมุมนั้น จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีทั้งหมดกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันเหลือห้าตัวสุดท้าย นะก็ เนี่ยเรามีอีกสองตัวเหลืออยู่เนี่ยพยายาม
お腹すいた。
ขัดแข้งขัดขามันไว้หน่อย
ここにしようっと。
นะครับ บล็อกบล็อกมันไว้ นะเพราะว่า
グムにやらせて。
<laughs> กุมมากัมมี่เราเนี่ยมันบล็อกได้แค่สามตัวนะคือถ้าคุณเอามาเป็น เอ่อคูโอล่าอันนั้นบล็อกได้สี่
みんなお腹すいた？
คูโอล่ากด skill จะบล็อกได้สี่นะครับเนี่ยมันก็จะ เสี่ยงเสี่ยงนิดนึง วิธีการก็คือนี่แหละคุณมีอะไรก็เอามันมา <laughs> ไอตัวยืนสองตัวที่เหลือเนี่ยคุณก็เอามาบล็อกมันไว้ก่อน
助けに来たよ。
นะครับเพื่อให้ป้อม มันเคลียร์สองตัวนี้
みんなお腹すいた？
อ่าเนี่ยตอนนี้จะเหลือสี่ตัวละ เดี๋ยวเคลียร์ได้อีกตัวหนึ่งทีนี้ก็ถอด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 ออกไป นะครับ อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยก็ถอดได้ ถอดได้ละ
元気出して。
อ่ะถอดไป นะครับให้กัมมี่มันยืนชนไป จริงก็แค่นี้แหละครับเอากัมมี่ยืนชนไปเลยก็ได้นะอ่ะเร่งเลย
元気出して。
ไม่ตายหรอก เนี่ยครับก็ลักษณะนี้เนาะเนี่ยป้อมก็จะตีมันไปเรื่อยๆ นะครับแล้วเดี๋ยวก็ชนะละจบ
おいしいもの食べよう。
แผนนี้จริงๆไม่มีอะไรยากเลย แค่คุณมีเอจา skill สาม <laughs> สำคัญคือต้องมีตัวมาเคลียร์
大勝利。ドクター、あたしちゃんと役に立てた？
มาเคลียร์เอจาให้ได้ แค่นั้นเอง นะฮะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆล่ะกด print screen ไว้หน่อย เผื่อเอาไปทำปก นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันไว้เจอกันใหม่ โอกาสหน้านะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไปละสวัสดีครับ